สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ การต้อนรับที่สะท้อนหัวใจของพระคริสต์นี่คือแบบอย่างของ ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะ เข้ามาสะท้อนในหัวใจของพระคริสต์ที่เราได้วางใจในพระองค์ว่าเราวางใจในพระองค์ขนาดไหนที่จะสะท้อนความรักของพระองค์ออกมาในการที่จะถ่ายทอด บทบาทหรือบทเรียนที่เราได้รับ ในโลกนี้ผู้คนเร่งรีบ ระแวงและปิดใจต่อกันการต้อนรับคนแปลกหน้าอาจเป็นเรื่องเล็กหรือไม่สำคัญแต่พระวจนะคำของพระเจ้าได้สอนว่าการกระทำที่เต็มไปด้วยความรักและเปิดใจ อาจเป็นการร่วมมือกับพระเจ้าโดยที่เราไม่รู้ตัวการต้อนรับแขกแปลกหน้านี้ก็เคยทำมาหลายครั้งนะครับ วันนี้พระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อสองเตือนใจเราว่าการต้อนรับไม่ใช่เพียงแต่มารยาททางสังคมแต่เป็นการสำแดงหัวใจของพระคริสต์และอาจเป็นช่องทางที่พระเจ้าทรงสำแดงพระแสกับให้กับคนที่ ได้เราได้ต้อนรับเขา แล้วก็เราได้สำแดงความรักของพระเจ้าออกไปในชีวิตของเรา นี่คือบทเรียนที่เราได้รับที่ผ่านมา วันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้ามาในชีวิตของเรานะครับ อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้าเพราะว่าโดยการกระทำเช่นนั้นบางคนก็ได้รับต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวในฮีบรูบทที่สิบสามข้อสอง นี่เราได้ต้อนรับแขกแปลกหน้าหรือว่าอาจจะเป็นต้อนรับทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่มาในชีวิตของเรามิฉะนั้นเราอย่ามองสิ่งนี้เป็นของเล็กน้อยหรือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยจะมีสามหัวข้อที่จะอธิบายนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คืออย่าละเลยในการต้อนรับ การเลือกเชื่อฟังพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าถ้ามีเวลาก็ค่อยทำแต่ใช้คำว่าอย่าละเลยแสดงว่าการต้อนรับเป็นสิ่งที่สำคัญของชีวิตของคริสเตียนทุกคนนะครับ เป็นการตอบสนองต่อความรักของพระเจ้า ด้วยการเปิดใจเปิดบ้านและเปิดชีวิตให้กับผู้อื่น เราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องแลกเปลี่ยนกับหลายๆคนนี่คือเราต้องสำแดงความรักและความเห็นอกเห็นใจกับผู้อื่นเพื่อที่พระองค์จะได้เห็นอกเห็นใจในชีวิตของเราในการที่จะอย่างที่สองนะครับ ต้อนรับแขกแปลกหน้า รับโดยไม่เลือกหน้าเราอย่าไปเลือกหน้านะครับแขกแปลกหน้าก็คือผู้ที่เราไม่รู้จัก ไม่แน่ใจไม่คุ้นเคยและอาจจะไม่สะดวกสบายแต่พระพระคริสต์ทรงเรียกเรา ให้รักเหมือนที่พระองค์ทรงรักเรา เมื่อเราเป็นคนแปลกหน้าต่อพระองค์เราก็เคยเป็นคนแปลกหน้าต่อพระเจ้าต่อคนอื่นเหมือนกันการต้อนรับเช่นนี้สะท้อนหัวใจแห่งพระคุณและความเมตตาของพระเจ้าในชีวิตของเราที่จะให้กับคนอื่นโดยที่ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องไปอ่ามองอย่างอื่นเป็นเรื่องไม่ดีนะครับอย่างที่สามก็คือ ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวพระเจ้าทรงทำงานผ่านการเชื่อฟัง พระเจ้าอาจจะใช้การกระทำเล็กๆน้อยๆของเราเพื่อสำแดงพระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเมื่อเราต้อนรับผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์เราอาจจะกำลังต้อนรับ การทรงนำของพระพรและการเยี่ยมเยือนจากทูตสวรรค์ของพระเจ้าโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนี่คือการ ต้อนรับแขกแปลกหน้าโดยไม่รู้ตัวในชีวิตของเรา หลายครั้งเราก็อาจจะมองว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่ว่าพระเจ้าให้เราทำนะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ สอง สอนเราว่าการต้อนรับไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจของพระคริสต์เราเปิด พื้นที่ให้กับพระเจ้า ทำงานผ่านชีวิตของเราและสำแดงพระสิริของพระองค์ผ่านชีวิตของเรานี่คือเรื่องราวที่เราจะต้องนำไปปฏิบัตินำไปปรับปรุงในชีวิตของเราแล้วก็สะท้อนชีวิตของเราให้กับผู้คนมากมาย เราจะเข้ามาร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ขอประทานหัวใจที่เหมือนพระคริสต์ให้กับข้าพระองค์ไม่ละเลยในการต้อนรับผู้อื่น ขอให้ทุกการกระทำที่ทำแล้วเต็มใจและความรักของพระองค์และความเมตตาและความการเชื่อฟังเพื่อชีวิตของข้าพระองค์จะเป็นช่องทางที่พระองค์ทรงสำแดงพระสิริในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนด้วยครับ